ท้ายเรือก็มีเรือทักประกบนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นสายการเดินเรือของ WAN HAI เหมือนกันนะครับ เตรียมที่จะดึงออกครับ เรือทักโยงเชือกผูกเชือกเรียบร้อยครับ ถอยออกมา เดี๋ยวคาดว่าน่าจะกลับลำตรงนี้เลยนะครับ WAN HAI 332 ครับ สัญชาติสิงคโปร์ครับ ลำนี้ก็เท่าไหร่กี่แถวเนี่ย 13 แถวนะครับ นับจากบกไปหาน้ำ โดยบนเรือก็มีนำร่องนะครับนำร่องคอยประกบอยู่ เพราะว่าในการเทียบเรือสินค้าทุกครั้งก็ต้องมีนำร่องนะครับ ขึ้นมาอยู่ประจำการบนเรือ เพราะว่าความชำนาญงานในแต่ละร่องน้ำก็ไม่เหมือนกันฮะท้ายเริ่มจะดันท้ายแล้วครับ หัวชะลอแล้วก็ดึงนิดหน่อย ใช้เวลาในการเข้าเทียบก็ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ ของเรือแต่ละลำ